โอ้พ่อผมอะไปบนวัดโสธรอ่ะหลวงพ่อโสธรอ่ะว่าให้ผมติดทหารถวายไข่เก้าสิบเก้าใบ
มึงมึงเชื่ออะไร
ดีๆจริงเหรอ
เออกูฝืนชะตามาดิแดงก็แดงมาดิ
ไอ้โฟกมึงพูดอะไรมึงมองตามความเป็นจริงเลยดิให้กูไปสัญญกรรมหน้าอกอะไรมึงเนี่ย
บอกให้ไอ้เฮียไทย
มันอยู่ที่คนวัดล้วนๆเลยเว้ย
ไอ้
ไอ้เฮียเอากี่สี่ห้าร้อยไงห้อยมาเลยไอ้เฮีย
โอ้ my god
คุณลุงแล้วก็ไอ้มาดีเดี๋ยวห้าหกเจ็ดครับคุณลุงอันนี้คุณลุงรู้ยัง
ไปจับเหรอ
ทางการใช่ครับทางการเรียกตัวผู้ใหญ่ลี แล้วผมก็วันที่หกไปเร็ว นอนเร็วครับลุง
เออเออเออ
เฮ้ย
เอ้ยไทยไทย
เฮ้ยทำไมมึงไล่เลี่ยกันหมดเลยวะพวกมึงเนี่ย
ไอ้ผมผ่อนมันจนตันแล้วไงลุงปี
ใช่เหรอเอาดีๆ
ห้าปีแล้วผมผมห้าปีแล้ว
โอ้ยเฮียมึงจับเลยเหรอไอ้ไทย
ผมเพิ่งเรียนจบ
กูว่ามึงน่าจะแดงอ่ะกูว่ามึงน่าจะแดงอ่ะ
ไอ้เฮียมึงไอ้เฮียมึงจับเลยเหรอ
มึงผ่อน
จับเลยลุงผมขี้เกียจสมัครผมชอบอยู่แล้ววัดดวงหกกับหกกับปีหนึ่ง
ไอ้ไทยมึงไอ้นี่ด้วยเดไป
ไอ้เฮียถ้าไม่ไม่ไม่ถ้ามึงเป็นนี่เมียทิ้งมึงเลยนะ
ถูก
ก็ว่าก็
อันนี้เรื่องจริง
ผมก็ไปกรุงล่อดากมั้ง
อะไรนะ
ขาย
อะไรนะ
ขุดเหมืองอะลุงต้องหาวิธี
ขุดเหมืองหนีอะ
สองเมืองอะ
ทหารอะ
สองเดือนอะขุดเหมืองเลยอะ
มึงกล้างี้เลยไทยง่ายๆมึงก็หาผัว ให้ให้เบียร์ให้เบียร์มึงก่อนเลยได้
ขอเป็นเมียดีกว่าเอ้ยขอเป็นผัวดีกว่า
ไอ้ไทยไอ้ไทย
หายว่า
กูว่างนะไอ้ไทย
อ๋อเหรอ
เจ๊เจ๊มึงโกงมึงโกงนี่มึงโกง
กูว่าง
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวกูแม็กซิมัมเบรกกับมึงซะ
มึงมึงมึงซื้อดิว่าลังจืด
มึงเคยเจอป่ะหรือมึงจะเอาเจนซูรี่เบรกร้อยแต้มพอ
จากความรู้สึกจากความรู้สึกกูนะว่ามึงน่าจะแดงอ่ะมึงผ่อนผันซะแน่นเอียดอ่ะ
เบา
เออมึงผ่อนผันทำไมมึงผ่อนผันได้ขนาดนั้นไม่จับให้มันจบ
ๆเรียนลุงเรียนครับ
ไปอะ
กูไม่เคยผ่อนผันเลยเลย
ไม่กูรู้แล้ว
วัดดวงเลย
มันไม่แพง
กูก็ไม่เคยผ่อนผันนะ
ผมเรียน
กูก็วัดดวงอะ
เพิ่งจบ ผมจะจับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วลุงแต่มันให้มันมันต้อง cancel ก่อนล่วงหน้า
ว่าว่าปีนี้ได้เป็นของ
มันจะมีระยะเวลาของมัน
ไม่กูกูว่าน่าจะเต็มอ่ะตอนมึงไปอะน่าจะเต็มอ่ะ
อะไรนะลุง
น่าจะเต็มไง
ไปดำไปดำเต็มเลยแล้วมึงก็แดงเลย
เป็นอ้วน
ไม่รู้ยังไม่ได้เช็คแต่ละอำเภอเขาเอาใบแดงกันกี่คน
กูขายว่าล้างจืดแล้วปะ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงติดใบแดงนี่พวกกูร้องไห้เลยนะไอ้สัตว์
ดีใจ
ไม่ดีใจดีเสียใจเลยเหี้ยใครจะนับชื่อเนี่ย
อยาก ขายขายออก
นี่ไงอยากเป็นเศรษฐีนี่ไง ใช่
ไอ้เซิร์ฟ
ทำไมมึงไม่
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวรอดูวันที่เจ็ดรู้เรื่องครับ
ทำไมมึงไม่นี่อ่ะไม่ไม่เสีย
ห้าครับลุง
มึงอย่าใต้โต๊ะอะ
ทำไม
รักมาห้าปีอ่ะ
มันไม่ได้ก็ได้เหมือนเดิมไม่ใช่หรอ
มึงก็หนีไปเลยไทยหนีไปเลย
หนีก็ยี่สิบกูยอม
เดี๋ยวกูช่วยออกครึ่งนึง
โอ้
โอ้มึงใช้เส้นกับผู้พันเนี่ยผู้พันเขาอะ
เดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อน
ผู้พันฮอกอ่ะ
จะบอกแม่อะไรไทย
ฮัลโหลมัม
กูนึกภาพออกกูนึกภาพออกเลยวันแรก
ฮัลโหลมัม
อันนี้มึง
ไปถึงวันแรกอะ
โทรหาแม่หรือมึงโทรหาเมียเนี่ยไอ้เหี้ยไทยไอ้เหี้ย
เชียเจ็ดกูไม่มีเมียในเนี้ยมึงจำไว้ กูชายผู้โดดเดี่ยวมึงจำไว้ กูหนักแน่นสุดแล้วเรื่องผู้หญิงอะในเมืองอะ
แม่มึง โอ ซี ไปแล้วไงไอ้สัตว์
ไม่ต้องขำไม่ต้องขำคิดค่าเมีย นะสกอตครับคุณลุงผม
ปู่ย่าตายาย
ผมไม่มีใครเลย
เอ้าทำไม
อะไรนะไม่มีครับลุง
โอ้ยเหี้ยไฟแรกกูเอาไปห้า
ไม่มีเชื้อเลยครับบ้านผม
แล้วพ่อไม่เป็น
พ่อไม่ไม่เป็นครับ
งั้นมึงจะเป็นผู้ก่อตั้งตระกูล
ใช่ไม่แต่
ไทย
ไอเดมอน
อะไรนะลุง
มึงจะส่งต่อให้ลูกหลานของมึงต่อไป
มาปาดตาย
ไม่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 
ไอ้ไทย
ไม่ได้ติด
อะไรนะ
จะได้ไม่ต้องจับ
ถึงกูข้างนอกนะสุดท้ายข้างนอกกูกูก็เลือกลุงอยู่ดีอ่ะ
เออ
เฮ้ยใช่ใช่หรอเป็นโควิดแล้วไม่ได้จับหรอ
มึงก็จับไอ้โฟกเข้าป่ะมึงเขาเท่ากับมึงผ่อนผันปีมึงไปปีปีปีหน้าเสร็จเขาจับมึงเป็นเลยอ่ะโฟก
ไอ้มีใครเล่นนอกเมืองบ้างปะเนี่ย
แต่ว่าแล้วพี่แน่นเอียดอ่ะ
เล่นนอกเมืองเล่นเล่นเขา
ผมเล่นผมเล่นดีจีผมเล่นเขาดีจี
เออไปเล่นเขาดีจี
ไปข้างนอกหน่อยที่ไม่ใช่ในเมืองห้าหก
ผมเล่นเขาดีจี
ครับคุณลุงเดี๋ยวนะวันที่เจ็ดรู้ผลเลยเดี๋ยวผมกลับมาบอกเลย
ถ้ามึงเป็นเนี่ยพวกกูร้องไห้ซึมเลยนะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรลุงแค่สองเดือน
สองเดือนเฮียอะไรสัตว์
สองปี
สองเดือน
ปี
สองผมปีเดียว
ถ้ามึงสมัครอะปีเดียวถ้ามึงจับอะ
สมัครอะหกเดือนวุฒิปอตรี
ตีหกเดือน
มึงยืนวุฒิ
ปอตีหกเดือน
ปอตรีสมัครหกเดือนถ้าเป็นปีถ้าจับใบแดงไป
แล้วผมรู้พี่ชอบสุ่มกาชาใช่กาชาปองเนี่ยกาชาปองเรือรบอ่ะ
ไอ้นี่ รถผมเสร็จ
มึงได้ skill เยอะแน่นอน
อ่ะ
กองบิน
อันนี้ก็อุ้มได้จริงๆอ่ะ
ทานต่ำตอนดึกๆอะนะ
มึงไม่ต้องหรอกว่าว่าวันแรกมึงน่าจะโดนหมอบเลยอะ
ไม่เป็นไรดิผม
ใครเคยเป็นไหมวะพวกเราใครเคยเป็นทหารปะเฮ้ยมีใครเคยเป็นทหารปะ
ผมเคยแบบไปเข้าค่าย
ไอ้บอ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
เอายกมือทำเหี้ยอะไร
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ยากอยู่มันรวมกัน
เตะตัดขาซะ
แม่งรวมกันหมด
ได้ใบดำครับ
เจ๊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 
ดำก็ต้องการตัวไงผมก็ดำ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๊จับยัง
ผมไม่ได้จับครับ
ยัดใช่ไหมมึงอะ
เชี่ยนี่ยัดมึงเส้นพัทยาเหรอ
ไปหน่อยมั่นใจในตัวเองเยอะไปหน่อยก็เลยโดนตบ
มึงเส้นพัทยาเหรอ
ไม่ไม่
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟมึงได้จับทหารปะ
จับดิรออะไรอะลุง
ไอ้พวกนี้แม่งไอ้เหี้ยเจ็ดมันยัดไอ้เหี้ยเซิร์ฟมึงดูดิ
เออใจมันใจมันกระจอกไง
เออเซิร์ฟดิมึงดูกูวันที่เจ็ดเดี๋ยวกูมาบอกข่าวเว้ย
ตรงไอ้เหี้ยบ้านกูเนี่ยพ่อกูไปบนให้กูติดทหารด้วยตัด
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดมึงบอกไปไอ้เซิร์ฟหน้าเหมือนอะไรไอ้เจ็ดมึง
โอ้พ่อผมอะไปบนวัดโสธรอะหลวงพ่อโสธรอะว่าให้ผมติดทหารถวายไข่เก้าสิบเก้าใบ
มึงกูเชื่ออะไร
ดีจริงเหรอ
เออกูฝืนชะตามาดิแดงก็แดงมาดิ
มึงมึงสิมึงมึงวัดหมดเลยตอนนั้นมึงมึงไม่มีอะไรเสียเลยมึงวัดหมดอ่ะ
ไม่มีอะไรเสียไงเออถ้าตอนนี้ก็กระถามใหม่ไม่ไปอ่ะ ไปก็ไปอ่ะเจอกันนะมีอะไรช่วยผมไหมอ่ะมีไหมมีไหม
ไม่ไม่ไม่ไอ้เซิร์ฟอกผ่านได้ไงเดี๋ยวมึงผ่านได้ไงเดี๋ยวอกมึงอะ
ผ่าน
เออไอ้เซิร์ฟมาบอกให้ผ่านเปล่าแล้วมึงมาโชว์เนี่ยไอ้เซิร์ฟ
ผมพอดี เลยผมพอดีเลยแบบพอดี
ค่าอะไรค่าอะไรมันพอดีทุกอย่างแน่
เลยแบบ
โอ้ยเซิร์ฟมึงไม่น่าจะผ่านนะไอ้สัตว์จริงๆคนอย่างมึงอะ
ของกูของกูวันนี้เลย
นะจับยังนะจับยัง
เออพี่ไทยประสัญญกรรมหน้าอก
ของกูฟีดขึ้นวันนี้เลย
ไอ้เบิร์ดยัดไอ้เบิร์ดยัดไอ้เบิร์ดยัด
ไม่ ผมอะ
ให้กูแชร์ให้ดูปะล่ะฟีดขึ้นวันนี้เลยสิบปีที่แล้ว
เอาดีนะ ไอ้โฟกมึงพูดอะไรมึงมองตามความเป็นจริงเลยดิให้กูไปสัญญกรรมหน้าอกอะไรมึงเนี่ย
เฟซเลยในเฟซมึงแจ้งเตือนมาเลย
เรื่องหน้าอกอ่ะ มันอยู่ที่คนวัดเลย
ไม่มึงจะให้เฮียไทย
มันอยู่ที่คนวัด
ไปทำนม หรือไงไอ้สั
ล้วนๆเลยเว้ย
ไอ้เคียเอากี่สี่ห้าร้อยไงห้อยมาเลยไอ้เคีย
เฮ้ยแต่กลัวแต่กลัวประเภทที่สองหรือประเภทที่สามเนี่ยกูจำไม่ได้ของกูอะ
ลุงเป็นอะไรแขนคด
ลุงไอ้เนี่ยขาหักขาหัก
ใช่กูขาหัก
ไทยมึงก็ไปตัดนิ้วดิมึงไปตัดนิ้วออกดิไทยนิ้วหนึ่งอ่ะ
เคียยากุซ่า
สอง